ครับสวัสดีครับวันนี้เช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนะครับเรายังคงเร่ง เร่งจัดส่งการแพ็คไผ่นะครับไผ่รวกหวานสุขสวัสดิ์นะครับรสชาติหวานนะฮะเวลาต้มเผารสชาติหวานหอมเหมือนข้าวโพดนึ่งนะครับวันนี้เราต้องเร่งจัดส่งเพราะว่าอ่ามันจะมีวันหยุดยาวนะครับเพื่อนๆก็อยากได้ต้นไผ่รวกหวานเราไปวันนี้จัดส่งทั้งหมด สิบเอ็ด จังหวัดนะครับ สิบสอง กล่องนะครับทั้งภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสานวันนี้เนี่ยเราจัดส่งภาคใต้ หลายจังหวัดนะครับก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆนะครับทุกๆภาคที่ไว้ใจในไร่เรานะครับ เพื่อนๆสอบถามกันมานะครับย้ำให้เพื่อนๆทราบอีกครั้งหนึ่งว่าสั่งต้นหนึ่งสองต้นเนี่ยเราก็จัดส่งนะครับจัดส่งทุกๆความต้องการของลูกค้าครับไม่ไม่จำกัดว่ามีขั้นต่ำต้องสั่งเท่าไหร่นะครับ จัดส่งตามความต้องการของเพื่อนๆนะครับแล้วในช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะครับไร่สุขสวัสดิ์เรานะครับก็สนับสนุนการเพาะปลูกนะครับเพื่อนๆที่สั่งต้นพันธุ์ไผ่รวกหวานสุขสวัสดิ์ของเรานะครับเป็นจำนวนแปดต้นต่อหนึ่งกล่องนะฮะสูงสุดได้แปดต้นต่อหนึ่งกล่องครับไร่สุขสวัสดิ์เรานะครับจัดส่งฟรีนะครับทั่ว ทุกภาคของประเทศไทยนะครับ ก็ ทักทายครับเช้านี้ครับ ครับก็ตอนนี้เวลาบ่ายสองนะครับก็แพ็คต่อเนื่องครับวันนี้ต้องเร่งให้จบนะครับก่อนเวลาห้าโมงเย็นนะครับเพราะว่าเราต้องจัดส่งให้ทันก่อนห้าโมงเย็นนะครับภาคเหนือนะครับภาคใต้นะครับไม่เกินสามวันถึงครับภาคกลางอีสานตะวันออกเนี่ยไม่เกินสองวันถึงครับตอนนี้ก็แพ็คหน้าใกล้เสร็จแล้วครับเพื่อนๆนะครับที่สนใจในไผ่รวกหวานนะครับเป็นไผ่ที่ หน่อสดรสชาติหวานนะครับเวลาต้มเวลาเผารสชาติเปลี่ยนนะครับจะกลายเป็น รสชาติข้าวโพดนึ่งครับรสชาติหวานหอมอร่อยนะครับเพื่อนๆที่สนใจก็โทรมาสอบถามได้นะครับที่ไร่เรานะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สี่ ห้า เจ็ด เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สี่ ห้า หนึ่ง เจ็ด เก้า นะครับจัดส่งทุกๆความต้องการนะครับของลูกค้าไม่ไม่จำกัดครับต้นหนึ่งก็ส่งนะครับจะส่งทั่วประเทศของประเทศไทยครับ หากล้องเข้ามาซูมครับ ตัวนี้นะครับ จะส่งไปที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ จะเป็นไผ่รวกหวานนะครับสุขสวัสดิ์นะครับถ้ายังมีหยามนะครับตัวนี้ก็จะมี คู่มือนะครับวิธีการปลูกการดูแลให้ครบทุกอย่างนะครับ ถ้าไม่เข้าใจก็โทรมาติดต่อสอบถามที่เราได้นะครับก็ครบทุกอย่างนะครับจากประสบการณ์จริงนะครับที่ที่ปลูกนะครับ ครับแล้วก็จะแพ็คแพ็คแพ็คเตรียมไว้นะครับ ตัวนี้ก็จัดส่งไปที่จังหวัดพิจิตรนะครับพิจิตรนะครับ ก็สั่งไผ่รวกหวานนะครับพี่พิจิตรนะครับอันนี้ก็เป็นสุพรรณบุรีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นมุกดาหารนะครับตัวนี้เนี่ยครับ พี่เขาสั่งสี่ต้นนะครับ ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับจังหวัดขอนแก่นนะครับ ก็เพื่อนๆสนใจนะครับก็ โทรมาสอบถามได้นะครับก็ตอนนี้โปรโมชั่นนะครับ สั่งต้นไผ่เราแปดต้นนะครับจัดส่งฟรีนะครับทั่วประเทศไทย นะครับ ครับ ตอนนี้ก็เวลาบ่ายสามนะครับ หลังจากที่เราแพ็คในช่วงเช้านะฮะจนถึงช่วงบ่าย อันนี้ก็จัดส่งนะครับ เรียบร้อยครับ จัดส่งที่ บริษัทขนส่งที่แม่เพชรครับ วันนี้เราส่งทั้งหมด สิบสาม กล่องนะครับ สิบสี่ กล่องครับ อีกกล่องนึงครับ เป็นน้ำผึ้งป่านะฮะ ส่งให้คุณพ่อ อันนี้ อันนี้ไม่ได้ขายนะฮะ ส่งให้คุณพ่อ แต่เพื่อนสนใจก็สั่งได้นะครับ น้ำผึ้งป่านะครับ จากของไร่เรานะ ในชุมชนนะฮะ ก็วันนี้นะฮะ ส่งทั้งหมด สิบสาม กล่อง สิบสอง จังหวัดนะครับ ก็จะมีภาคเหนือ ภาคใต้ ภาคกลาง ภาคอีสานครับ เพื่อนๆที่สนใจนะครับ อยากจะปลูกไผ่นะครับ ไผ่รวกหวานสุขสวัสดิ์นะครับ ซึ่งหน่อสดได้รสชาติหวาน อ่ากอไม่รกครับ แล้วก็ปลูกง่ายโตไว สิบสอง เดือน ไม่เกิน สิบสอง เดือนนะครับ ได้กินหน่อนะครับ ของไร่เรามีวิธีการปลูกการดูแลให้นะครับ ก็สนใจนะครับ โทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สี่ ห้า เจ็ด เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สี่ ห้า เจ็ด เก้า ครับ วันนี้ไร่สวัสดิ์เรานะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับ เพื่อนๆ ทั้ง สิบสอง จังหวัดนะครับ จากภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคใต้ และภาคอีสานนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ